นะโม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะระหะโตสัม มา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโตสัม มา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้นะโมจบสามครั้งวันทนัง ก้มกราบคือพระไตรรัตน์แก้วขอย่อไว้ที่สูง พุทธองค์ผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมผู้ประเสริฐคุณพระสงฆ์ผู้เลิศฟ้าบุญของข้าได้พบพาน นอกจากนี้ขอก้มกราบและทาน ญาทานขอวันทาขอสมา คารวะทานผู้บารมีล้น จะเลื่อนพ้นสาธุสนทั้งกายสบายดีโยมทุกท่านเมื่อนี้อาตมาสิได้จาปากตานทำนองแด่ต่อไป เอาละโย ยกไว้เถิดพระเกียรติคุณความดีแนวใดดีได้งามกะว่าไปหมดแล้ว ยังแต่เฮานี่แล้วคะนิ่งถึงพ่อและแม่คุณเพิ่นหลายโลเที่ยงแท้สุดสิเอื้อนเจ้าอ่านไข ขันบ่มีพ่อแม่เฮา ก็เกิดบ่ได้บ่มีชื่อว่าเป็นคนบ่มีตัวบ่มีตนขันอยู่มาปานนี้ เกียรติให้ดี สิ้นพ่อไผเลโน พระเฮาเกิดคู่ประเสริฐคู่นั้นก็คือแท้พ่อแม่เฮา เกียรติขึ้นหลังตั้งแต่เขาสมัยเมื่อยังเป็นเด็กตอนที่เฮายังเด็กยังเดินบ่เป็นก้าว พ่อแม่สาวมืออุ้มมาเดินทางอุ้มเจียคือสนุกเก่าเหลือยามเพิ่นพาเคลื่อนใหญ่เฮาไปขึ้นขี่คม คือจังมวนกาดอจากตัวบาตัวผัวล้างเตือจะพวนระวังทางมันคง เหลืองเลืองห้องเมื่อตัวผัวคือกองกับทั้งห้องปีโพโอพ่อเอ้ยโอแม่เอ้ยเจ้ากะบอบอโมโห ถือว่าเป็นลูกเต้าคุณเจ้าจังแม่นหลาย เว้าพื้นเลี้ยงลูกนั้นจังแม่นเลี้ยงยากหายก่อนสิใหญ่เป็นโพ ก่อนสิโตเป็นให้ใหญ่มาขนงกา สวมบุตตาบ่ทันหูพระคุณน้อยเขียดอ่านยังบ่ทันแต่งงานลูกบ่ควรแนวห้องบ่เห็นมองเจ้าข้าคุณ คำบูหันเพิ่นว่าไว้ยามเมื่อหูหนูกาดถูกจังหูจากคุณแมวยามเมื่อดูแขนข้างแขนแนวจังหูจากคุณพ่อแม่ อันนี้เพิ่นเว้าไว้ถึกแทนคำเว้า แต่เก่าหลัง ในมือนี้จังว่าเป็นวันแม่คือฮอดแม่เฮาโน จังสิขอบรรยายดอกว่าไปเพียงยอม พานละนาถึงขอการแทนคุณของพ่อแม่ เบาแต่เพียงย่อย่อดอกเป็นขอว่าก้าวไข่ อ่านว่าคุณพ่อแม่นั้นก็ได้หนักกว่าภูเขาแม่นเสียวยังซาเทียบทันบ่มีได้ แม่นไผไผก็เห็นรู้หมู่สุคนกะล้นเปี่ยมเหียมสิจะบอกแจ้งดอกเป็นแลเทศนา ฟังจากน้อยขอเวลาจากน้อยสากอนหน้าคอยสิว่าเป็นคำก่อนคุณมีนอนมันดากะมากมายหลายแท้ เฮานั้นแม่สิทำใหม่ทำแนวใดสิกุมค่าอาตมาสิกล่าวว่าอันของเขา ต่อพระคุณ หาประการอย่าได้บุญสิอบอุ่นบุญสนองเบาตามของพระสัมมาเทศนาเอาไว้ จังว่าข้อที่หนึ่งคือการให้และแทนคุณเลี้ยงตอบตามดาบอบแบบเบื้องให้เฮาเลี้ยงตอบสนอง เลี้ยงพ่อแม่นั้นจะต้องบ่บกพร่องทางใดทางกายใจสมบูรณ์สิเกิดคุณควรค่า ธรรมดาของคนเฒ่าสิใจเบาอยู่จากน้อยหาลังเถื่อคือจังเด็กหนุ่มน้อยอ่อยบางบัดหางอน อย่าให้เพิ่นเลือดนอนนั่นลูกอังคังอกข้อที่สองสิโย โยกจากการงานที่เคยสร้างพอสังขารเพิ่นลอยล่างเพิ่นลอยลา บอกกาแก่อย่าให้พ่อแม่สู่ดอกสู่คำบิกต่อไป โปรดพาลาเพิ่นไว้ให้เข้าวัดฟังธรรมเกียรติกรรมทำทานคู่สู่แนวประสานไว้ ข้อที่สามดำรงให้วงตระกูลของท่านได้แก่การก่อตั้งตามแต่พ่อแม่ตน ให้ฝูงโซนได้ยกย่องสู่เสิร์ชวงตระกูลจงเพิ่มพูนความดีให้เกิดมีมวลพร้อม ข้อที่เสียปาเพื่อตนเป็นคนน้อมถนอมใจของพ่อแม่แน่เดือ อย่าได้เห็นโนแก่ดินเลยดวงบ่ห่วงงาน มรดกพ่อแม่ทานเพิ่นสิแบ่งตามขบวนประพฤติตนให้สมควรสิหับมูลคุณค่า ข้อที่หาทำบุญสร้างยามเพิ่นวางเสียบจากฝากกุศลส่งให้หาทานอุทิศผล คุณเพิ่นหลายมากล้นพ้นที่พันลานา บุตรธิลาจะเดือมแทนตอบสนองสองทาน หาประการที่ไขแจ้งให้สมบูรณ์อย่าบกพร่องคนกะจังได้ยุกยอง ขันโย เว้า ว่า แต่นี้นั่นดอกนาสัทธา อยู่ โอ้ยุมมือ คันเวทจังสีเขาสิว่ามาหมู่ ทั้งเป็นลูกอากตัญญู หมู่คนกะยันเยยขอเสลยพ่อหูกตัญญูสิดีเลิศมงคนเกิดยิ่งแล้วสิเป็นแก้วนั้นค่าคุณ เพิ่นว่าต่อกลางให้หากเป็นแก้วของกาเพิ่นว่าน้องกลางนาคเป็นแก้วของเขาสวมผู้โทผู้เฒ่าหากเป็นแก้วลูกหลาน อาตมาขอเฮียนเสินทุกทุกทานขนิ่งแห่งมันดาเนดือ ทางมีนาพ่อแม่ตนนั้นทนเดียง เพียงแต่มันมีทองกระปุ่นปองตุ้มตอมทมจนลูกออกมุมนุ่มจูกะสู้กินนะ จางว่ายุงได้เห็นบ่อยไตตอมกาดเบิ่งให้ดีวิพาดได้สอกหาป่าเป ง จังเม่นแพงเพียนเลี้ยงเม่นเบิดเปลืองก็ต้องใจทั้งลูกสาวลูกสายว่าเม่นฮักทอเท่าเสมอลำว่าดังกัน เพราะว่าลูกนี่นั้นก็เป็นส่วนของชีวิตแท้แล้วแนบสนิทดวงใจอุ่นพระทัยบัดเห็นนาม คำแรงมา อยู่เพียงพร้อมอยู่ดอมกันพ่อแม่ลูกกินข้าวแลงนางล้อมได้เพียงพร้อมคู่สู่คน คือจังสุกเยียงหล่นจำป่าปนกับผักดองทั้งแก้วบองของประจำแซ่บทุกคำย้ำจำเสร็จแล้วหันไปยำปูนผู้เขียวมากแม้นทุกยากกะบ่อนใจกะสู่นั้นซึ้นลาย มองเห็นน้องหยอกอายมองเห็นอายหยอกน้องคือจังคองในหูลาบัดยามนอนก็ได้นอนเต็มตาตื่นขึ้นมาก็หายง่วง ว่าแม่นโลกากวางจากกะวันบ่สุขท้อแท้แล้วมีลูกเต้าเมียแม่พ่อยังเสถียรอยู่อย่าง สวรรค์โอ เสือนมนุ เอาละบัดนี้นานขอสรุปปงนี้ขีดเอ่ยพระเสียนพระสัทธาศาสดาเพิ่นตรัสสอน สอนให้คนเอา กตัญญู ไว้ว่านิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูนี่กตเวทีสองคำนี้เพิ่นสิว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีแท้ละนาพระองค์กาประกาศสอน ขอให้เฮาหวนคืดย้อนอดีตเก่าที่กายมาพ่อแม่เฮาสันหาคู่สู่แนวทางขาย นับแต่กายของเงานี้ได้มีมาอยู่ในโลกหากแม่นพ่อแม่เลี้ยงเพียงพร้อมพำสะมือ คิดให้ดีแน่เด้ออย่าเฟ้อปวงลืมหลังไผว่ายังลืมคุณอย่าวุ่นเบใจเสีย อย่าเลยเพ พังด้วยนั้นมินกวยบ่คึดเทียกบ่มี พ่อแม่กะบ่มีมือนี้คะนิ่งพ่อบ่ละคุณ เขียดแต่พี่หอดพุ่นให้กะจางจุงจิตจังสิเห็นชีวิตพ่อแม่ตนนั้นทนสร้าง บ่ต้องนำมังหลายแนวทางเก่าอยู่ยุ่มมือ นั่งอยู่นี่ฟังอยู่นี่ล้วนแต่เป็น ผู้นั้นมาแล้วสู่ประการ พ่อแม่เฮาเสียเขาต่างบ้านอุปถากพิลักสมควรเนา ถนอมมากต่อพระคุณกุนเกลือ เพิ่นบ่เหลือจริงนาเดียวกะลาจากเขาก่อนตอนเพิ่นยังอยู่พ่อแม่ทอมบางอย่าห่างนี้พ่อกับแม่มีผู้เดียวเท่านี้สิมีอีกสิหาใส่อยู่มือ คันพอไปก็เหลือยังแม่ผู้เดียวเพียงนานนะ คันแม่ไป กะมวนหันหาใส่เนื้อจังสิแกนอยู่ เอ้ยจังสิคือผมแทนผู้แต่กกแต่เขาอันสองเท่าผู้เปี่ยมคุณเว้าไปหลายย่านญาติโยมนั้นคือบุญย่านเจ้าคุณมัวมองบางคนสองผมแทนไปอยู่แดนสวรรค์แล้ว บ่แม่นแนวสิมาคนแม่นดูตนก็ได้เป่าคืดหอดสองแก้มเจ้าให้ทำสร้างสวนกุศลเด้อยุ่มเด้อ เกียรติเสียหายบาบุญจากคุณสิเป็นแสวละเทศนาไม่ตั้งแต่พ่อเพียงนี้ ขอจบที่บทปันบรรยายก่อนสิ้นนาที ขอความสุขสบายดีเกิดมีโนแก่ท่าน ศรัทธาเจ้า ควงสุข คนนั้นดอกเด้อศรัทธาอยู่